สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิ่งกนกนกฉลาดนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องแนวทางรูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายและส่วนประกอบของเครือข่ายท้องถิ่นค่ะ การเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุดนะคะ point to point เป็นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์สองตัว โดยช่องทางสื่อสารจะถูกจับจองเพื่อการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์ทั้งสองเท่านั้นนะคะ ข้อดีสามารถใช้ความเร็วในการสื่อสารได้อย่างเต็มที่เหมาะสำหรับการส่งข้อมูลทีละมากๆ ข้อเสียนะคะ ไม่เหมาะกับเครือข่ายขนาดใหญ่ค่ะ การเชื่อมต่อแบบหลายจุดนะคะ multi point นะคะ เป็นการเชื่อมต่อแบบมีอุปกรณ์มากกว่าหนึ่งอุปกรณ์ที่สามารถใช้ลิงก์ร่วมกันเพื่อการสื่อสารได้นะคะ หมายถึงการใช้ช่องทางการสื่อสารร่วมกันนั่นเอง ข้อดีนะคะ ประหยัดค่าสายสื่อสาร ข้อเสียนะคะ อาจทำให้ข้อมูลที่สื่อสารเกิดการชนกันค่ะ รูปแบบของโทโปโลยีนะคะ ของเครือข่ายหลักๆนะคะ หนึ่ง โทโปโลยีแบบบัส สอง โทโปโลยีแบบวงแหวน สาม โทโปโลยีแบบดาว สี่ โทโปโลยีแบบไฮบริด ห้า โทโปโลยีแบบ mesh นะคะ หนึ่ง โทโปโลยีแบบบัสนะคะ เป็นรูปแบบเครื่องคอมพิวเตอร์จะถูกเชื่อมต่อกันโดยสายสัญญาณแกนหลักที่เรียกว่าบัสนะคะ หรือ backbone นะคะ คือสายรับส่งสัญญาณข้อมูลหลัก ใช้เป็นทางเดินข้อมูลของทุกเครือข่ายภายในระบบเครือข่าย และจะมีสายแยกย่อยออกไปในแต่ละจุด เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ ซึ่งเรียกว่า node ค่ะ ข้อดีนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการวางสายสัญญาณมากนัก สามารถขยายระบบได้ง่าย สามารถติดตั้งระบบ ดูแลรักษา และติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มได้ง่าย ไม่ต้องใช้เทคนิคที่ยุ่งยากซับซ้อนซับซ้อนมากนักค่ะ ข้อเสียนะคะ หนึ่ง อาจเกิดข้อผิดพลาดง่าย เนื่องจากทุกเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ต่ออยู่บนสายสัญญาณเพียงเส้นเดียว สอง การค้นหา node เสียทำได้ยาก เนื่องจากขณะใดขณะหนึ่งจะมีคอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวเท่านั้นที่สามารถส่งข้อความออกมาบนสายสัญญาณค่ะ สอง โทโปโลยีแบบวงแหวนนะคะ เป็นรูปแบบที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในระบบเครือข่าย ทั้งเครื่องที่เป็นผู้ให้บริการ และเครื่องที่เป็นผู้ขอรับบริการนะคะ ทุกเครื่องถูกเชื่อมต่อเป็นวงกลม ข้อมูลข่าวสารที่ส่งระหว่างกัน จะไหลวนอยู่ในเครือข่ายไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ข้อดีนะคะ หนึ่ง ผู้ส่งสามารถส่งข้อมูลไปยังผู้รับได้หลาย ๆ เครื่องพร้อม ๆ กัน สอง ไม่มีการชนกันของสัญญาณข้อมูลที่ส่งออกไป สาม คอมพิวเตอร์เครื่องใน network มีโอกาสที่จะส่งข้อมูลได้อย่างทัดเทียมกัน ข้อเสียนะคะ หนึ่ง ถ้ามีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใดเครื่องหนึ่งในเครือข่ายเสียหาย ข้อมูลจะไม่สามารถส่งผ่านไปยังเครื่องต่อ ๆ ไปได้ค่ะ สอง ขณะที่ข้อมูลถูกส่งผ่านไปแต่ละเครื่อง เวลาส่วนหนึ่งจะสูญเสียไปกับการที่ทุกๆ reporter จะต้องทำการตรวจสอบตำแหน่งปลายทางของข้อมูลนั้นๆ ทุกๆ ข้อมูลที่ส่งมาถึงค่ะ สาม โทโปโลยีแบบดาวนะคะ เป็นรูปแบบที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันในเครือข่าย จะต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวกลางตัวหนึ่งที่เรียกว่าฮับหรือเครื่องหนึ่งหนึ่งซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของการเชื่อมต่อสายสัญญาณที่มาจากเครื่องต่างๆในเครือข่าย และควบคุมเส้นทางการสื่อสารทั้งหมดค่ะ ข้อดีนะคะ หนึ่ง การติดตั้งเครือข่ายและการดูแลรักษาทำได้ง่าย หากมีเครื่องใดเกิดความเสียหายก็สามารถตรวจสอบได้ง่าย และศูนย์กลางสามารถตัดเครื่องที่เสียหายนั้นออกไปจากการสื่อสารในเครือข่ายได้เลย โดยไม่มีผลกระทบกับเครือข่ายค่ะ ข้อเสียนะคะ เสียค่าใช้จ่ายมากทั้งในด้านของเครื่องมือที่จะใช้เป็นเครื่องศูนย์กลางหรือตัวฮับเอง และค่าใช้จ่ายในการติดตั้งสายเคเบิลในเครื่องอื่นๆทุกเครื่อง การขยายระบบทำให้ใหญ่ขึ้นทำได้ยากค่ะ สี่ โทโปโลยีแบบไฮบริดนะคะ เป็นรูปแบบใหม่ที่เกิดจากการผสมผสานของโทโปโลยีแบบ star bus ring เข้าด้วยกันนะคะ เพื่อเป็นการลดข้อเสียของรูปแบบที่กล่าวมาและเพิ่มข้อดีขึ้นมา มักจะนำมาใช้กับระบบแวนนะคะ ซึ่งการเชื่อมต่อกันของแต่ละรูปแบบนั้นต้องใช้ตัวเชื่อมสัญญาณเข้ามาเป็นตัวเชื่อม นั่นก็คือเราเตอร์นะคะ เป็นตัวเชื่อมการติดต่อค่ะ ข้อดีนะคะ ใช้ส่งข้อมูลน้อยเมื่อเทียบกับระบบดาว สอง เนื่องจากการส่งข้อมูลน้อยทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ข้อเสียนะคะ หนึ่ง หากเกิดความเสียหายจุดใดจะทำให้ระบบไม่สามารถติดต่อกันได้จนกว่าจะนำจุดที่เสียหายออกจากระบบค่ะ สอง ยากต่อการตรวจสอบหาข้อผิดพลาดเพราะอาจต้องหาทีละจุดค่ะ สาม การจัดโครงสร้างใหม่ค่อนข้างยุ่งยากเมื่อต้องการเพิ่มจุดสถานีใหม่ ถ้าจะทำต้องตัดสายใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายองอาจ ว่องนาค ห้า โทโปโลยีแบบเมช เป็นรูปแบบที่ถือว่าสามารถป้องกันการผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นกับระบบได้ดีที่สุด เป็นรูปแบบที่ใช้วิธีการเดินสายของแต่ละเครื่องไปเชื่อมการติดต่อกับทุกเครื่องในระบบเครือข่าย คือเครื่องทุกเครื่องในระบบเครือข่ายนี้ต้องมีสายไปเชื่อมกับทุกๆเครื่อง ข้อดีนะครับ หนึ่ง อัตราความเร็วในการส่งข้อมูล ความเชื่อถือได้ของระบบ สอง ง่ายต่อการตรวจสอบความผิดพลาด สาม ข้อมูลมีความปลอดภัยและมีความเป็นส่วนตัว ข้อเสียนะครับ หนึ่ง จำนวนจุดที่ต้องใช้ในการเชื่อมต่อ และมีจำนวนพอร์ตของแต่ละโหนดมีจำนวนมากตามสูตรข้างต้น ถ้าในกรณีที่จำนวนโหนดมาก เช่น ถ้าจำนวนโหนดทั้งหมดในเครือข่ายมีอยู่ หนึ่งร้อย โหนด จะต้องมีจำนวนจุดเชื่อมต่อถึง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ เส้น เป็นต้น สำหรับจุดเชื่อมต่อที่ต้องใช้สายสื่อสารเชื่อมโยงในโทโพโลยีแบบเมชสามารถคำนวณได้จากสูตรดังนี้ Connection เท่ากับ n กำลังสองลบ n หารด้วยสองครับ โจทย์นะครับ มีคอมพิวเตอร์ ห้า เครื่อง โดย สอง เครื่องตั้งอยู่ที่ location หนึ่ง และอีก สาม เครื่องตั้งอยู่บน location สอง จากโจทย์เมื่อแทนค่าในสูตรจะต้องใช้สายเพื่อการเชื่อมต่อครั้งนี้เท่ากับ ห้ากำลังสองลบห้าหารสองเท่ากับสิบ โดยที่ n คือจำนวนคอมพิวเตอร์ จำนวนสายสื่อสารจำนวน สิบ เส้นที่ต้องนำมาใช้เพื่อการเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุดกับคอมพิวเตอร์จำนวน ห้า เครื่องครับ ระบบเครือข่ายท้องถิ่น เป็นระบบเครือข่ายขนาดเล็กที่ใช้ในการเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ในบริเวณใกล้โดยทั่วไป แลนจะใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการเชื่อมต่อกันระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์ต่างๆในอาคาร ระบบเครือข่ายท้องถิ่น แลน มีองค์กรทำหน้าที่ที่ควบคุมและกำหนดมาตรฐานการสื่อสารของระบบเครือข่ายท้องถิ่น ได้แก่ ไอ ทริปเปิล อี ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดสาม สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายแบบบัสหรือแบบดาวก็ได้ มีความเร็วในการรับส่งข้อมูล สิบ เมกะบิตต่อวินาที และพัฒนาให้มีความเร็วเป็น หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาที ใช้วิธีการส่งข้อมูลเข้าสายสัญญาณแบบ ซี เอส เอ็ม เอ ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดสี่ เครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบเครือข่ายจะมีหมายเลขประจำตัว และจะต้องทราบหมายเลขประจำตัวที่อยู่ข้างเคียง มีการจัดลำดับเพื่อการจัดส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบเครือข่าย ใช้วิธีการส่งระบบเข้าสู่สายสัญญาณแบบโทเคนริ่ง ยุ่งยากซับซ้อน ไอ ทริปเปิล อี แปดศูนย์สองจุดห้า โทเคนริ่ง มีรูปแบบการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบวงแหวน การส่งข้อมูลจะไปในทิศทางเดียวและผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในเครือข่าย ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง จะมีเครื่องเพียงเครื่องหนึ่งเท่านั้นที่สามารถส่งข้อมูลได้ ใช้วิธีการส่งข้อมูลเข้าสู่สายสัญญาณแบบโทเค็นพาสซิ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัตไทย ศรีพิญโยโชค ประเภทของระบบเครือข่ายท้องถิ่น ระบบเครือข่ายท้องถิ่นสามารถแบ่งได้สองประเภทคือ หนึ่ง Peer to Peer เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Work Group ทุกเครื่องในเครือข่ายมีสถานะเท่าเทียมกัน สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน การใช้อุปกรณ์ร่วมกัน การแชร์เครื่องพิมพ์ การแชร์ฮาร์ดดิสก์ สอง เซิร์ฟเวอร์ เป็นระบบเครือข่ายที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างน้อยหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นเครือข่ายแม่ข่ายเพื่อเก็บโปรแกรม แล้วให้เครื่องลูกข่ายของข้อมูลหรือโปรแกรมไปใช้งาน เครือข่ายแลนที่น่าสนใจ หนึ่ง อีเทอร์เน็ต เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่พัฒนามาจากโครงสร้างการเชื่อมต่อแบบสายสัญญาณร่วมที่เรียกว่าบัส คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องต่อเชื่อมเข้ากับสายสัญญาณเส้นเดียวกัน ข้อมูลสามารถสื่อสารจากเครื่องหนึ่งไปยังเครื่องหนึ่งได้ โดยสื่อสารผ่านบัสนี้ การเชื่อมต่อแบบอีเทอร์เน็ตในยุคแรกใช้สายสัญญาณแบบแกนร่วม เรียกว่าสายโคแอกเชียล ต่อมามีผู้พัฒนาระบบการรับส่งสัญญาณผ่านอุปกรณ์กลางที่เรียกว่าฮับ และเรียกระบบใหม่นี้ว่า เท็น เบส ที โดยใช้สัญญาณที่มีขนาดเล็กและราคาถูกที่เรียกว่าสาย ยู ที พี สอง Togetling เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่บริษัท ไอ บี เอ็ม ได้พัฒนาขึ้น โดยการเชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั้งหมดในรูปแบบวงแหวน โดยด้านหนึ่งเป็นตัวรับสัญญาณและอีกด้านหนึ่งเป็นตัวส่งสัญญาณ การเชื่อมต่อแบบนี้ทำให้คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องสามารถส่งข้อมูลถึงกันได้ โดยผ่านไปในเส้นทางวงแหวนนั้น สาม Switching เป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนามาเพื่อให้รับส่งข้อมูลระหว่างสถานีได้เร็วยิ่งขึ้น การคัดเลือกชุดข้อมูลที่ส่งมาและส่งต่อไปยังสถานีปลายทาง จะกระทำที่ชุมสายกลางที่เรียกว่า Switching ดังนั้นรูปแบบของเครือข่ายจึงมีลักษณะเป็นรูปดาว ระบบเครือข่ายระดับเมือง เป็นระบบเครือข่ายที่มีการเชื่อมต่อกันในระหว่างที่กว้างใหญ่ ครอบคลุมระยะทางเป็น หนึ่งร้อย กิโลเมตร ที่มีการติดต่อกันในระยะที่ไกลกว่าระบบแลนและใกล้กว่าระบบแวน เป็นการติดต่อระหว่างเมือง อัตราความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย เอ็ม บี พี เอส มีรูปแบบการเชื่อมต่อที่ประกอบด้วยวงแหวนสองชั้น ชั้นแรกเป็น Primary Link ส่วนชั้นที่สองเป็น Secondary Link หรือ Backup Link ระบบเครือข่ายแบบ ดับเบิลยู เอ เอ็น เป็นระบบเครือข่ายที่เชื่อมโยงเครือข่ายแบบท้องถิ่นตั้งแต่สองเครือข่ายขึ้นไปเข้าด้วยกัน ผ่านระยะทางที่ไกลมาก โดยการเชื่อมโยงจะผ่านช่องทางการสื่อสารข้อมูลสาธารณะของบริษัทโทรศัพท์หรือองค์การโทรศัพท์ของประเทศไทย เช่น สายโทรศัพท์แบบอนาล็อก สายแบบดิจิทัล ดาวเทียม ไมโครเวฟ เป็นต้น ประเภทของเครือข่าย ดับเบิลยู เอ เอ็น หนึ่ง เครือข่ายส่วนตัว เป็นการจัดตั้งระบบเครือข่าย ซึ่งมีการใช้เฉพาะองค์กร เช่น องค์กรที่มีสาขาอาจทำสร้างระบบเครือข่ายเพื่อเชื่อมต่อระหว่างสำนักงานใหญ่กับสาขาที่มีอยู่เป็นต้น สอง เครือข่ายสาธารณะ หรือบางครั้งเรียกว่าเครือข่ายมูลค่าเพิ่ม เป็นเครือข่าย ดับเบิลยู เอ เอ็น ที่จะมีองค์กรหนึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่ในการเดินระบบเครือข่าย และให้เช่าช่องทางการสื่อสารให้กับบริษัทต่างๆ ที่ต้องการสร้างระบบเครือข่าย ซึ่งบริษัทจะลดค่าใช้จ่ายของตนลงได้ เนื่องจากมีบุคคลอื่นมาช่วยแบ่งปันค่าใช้จ่ายไป ซึ่งจะนิยมใช้กันมาก เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าการจัดตั้งเครือข่ายส่วนตัว สามารถใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาในการจัดตั้งเครือข่าย เทคนิคการส่งข้อมูลแบบสวิตชิ่งด้วยวิธีต่างๆ การสื่อสาร Packet Switching เป็นการนำเครือข่ายคอมพิวเตอร์ตั้งแต่สองเครื่องขึ้นไป มาเชื่อมต่อกัน ถ้าเป็นเครือข่ายที่ครอบคลุมพื้นที่จำกัดเรียกว่าเครือข่าย แอล เอ เอ็น แต่ความต้องการการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไม่จำกัดอยู่เฉพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้น บางครั้งก็มีความจำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นที่อยู่ภายในเครือข่ายหรือนอกเครือข่าย ถ้าเป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในนอกเครือข่ายเรียกว่าเครือข่าย ดับเบิลยู เอ เอ็น Circuit Switching เป็นเทคนิคการส่งสัญญาณแบบ Port to Port จะมีการจอง Resource ที่ใช้ในการเชื่อมต่อกันไว้ก่อนและจะถูกจองตลอดเวลาที่มีการ Connection ซึ่งเป็นลักษณะที่สำคัญของการเชื่อมต่อแบบนี้ ในการส่งข้อมูลจะต้องมีการกำหนดเส้นทางก่อน ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดของระบบ Circuit Switching ได้แก่ระบบโทรศัพท์นั่นเอง Message Switching เป็นระบบสื่อสารข้อมูลที่มีความชาญฉลาดมาก การทำงานในระบบผู้ส่งจะส่ง message ไปยังโหนดแรก เมื่อโหนดแรกได้รับข้อมูลจะเก็บข้อมูลไว้ในบัฟเฟอร์และติดต่อไปยังโหนดต่อไป เมื่อหาเส้นทางไปยังโหนดต่อไปแล้ว ก็จะทำการส่งข้อมูลที่เก็บไว้ในบัฟเฟอร์ออกไปยังโหนดนั้น และไปจนกว่าจะถึงปลายทาง เรียกว่า Source และ Forward